อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ ขอบพระคุณ หลาย ท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนเข้ามาทักทายพูดคุยกันส่งเหรียญมาจำหน่ายซื้อขายกันบ้าง ปฏิเสธกันไปบ้าง รับซื้อก็มีผิดหวังก็มียังไงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับเพราะว่าการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรของแบบนี้บางทีเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานเราเลยปฏิเสธไป คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีก1เหรียญ1 พ.ศ.นะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้พ.ศ.นี้ครูโด่งเคยแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้อง เก็บเอาไว้นะครับเมื่อปีที่แล้วแนะนำให้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าวันหน้า ต้องมีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนปัจจุบันมีการซื้อขายกันนะครับซื้อขายกันปะปาย มีการซื้อขายกันแบบปะปายนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมเหรียญไว้แต่บางคนไม่ทราบว่าเหรียญพ.ศ.นี้ก็มีราคานะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ5 บาท ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับคงไม่โฟกัสนะครับว่าความหนาเท่าไรน้ำหนักเท่าไรด้านหน้าเป็นยังไง ขอบเป็นยังไง วันนี้มาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องพ.ศ.เลยพ.ศ.ที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ5 บาทปี 2531 เหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2531 นะครับ ถือเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญหลังวัดเบญจมบพิตรเป็นเหรียญพ.ศ.แรกนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญ5 บาท9เหรียญแบบเนี้ยเป็นเหรียญพ.ศ.แรกแล้วก็ ต้องบอกว่า สมัยก่อนนะครับ ราคาก็ยังไม่เกินหน้าเหรียญ ปัจจุบันมีการซื้อขายกันแบบประปรายนะครับ มันเป็นแนวโน้มที่ดี ใครมีเหรียญพศนี้เก็บเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกระปุกออมสิน หรือว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ เจอก็ให้เก็บพศนี้เอาไว้เนี่ยปี 2531 นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญ 5 บาทหลังวัด พศแรกนะครับพศแรกจากสมัยก่อนก็จะเป็นเหรียญเรือ พระที่นั่งสุพรรณหงส์เนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเหรียญเป็นเหรียญรุ่นนี้ ก็ถือว่าจำนวนการผลิตก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกตอนนี้มีการซื้อขาย กันแบบประปราย เหรียญหนึ่งก็ตกประมาณ8 บาท 10 บาท แต่ว่าต้องอยู่ที่สภาพเหรียญด้วยนะครับ ถามว่าครูโด่งรับซื้อไหมครูโด่งไม่รับซื้อนะครับ ที่ไม่รับซื้อ เพราะว่าครูโด่งเก็บเอาไว้เป็นร้อยเหรียญแล้ว เนี่ยปี 31สำหรับใครที่มีโอกาสเจอนะครับ ในตะกร้า เงินทอนหรือว่าในกระปุกออมสิน เหรียญปี 2531 ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนะครับ เก็บได้เก็บนะครับสำหรับเหรียญปีนี้พศนี้ คลิปนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.